มีหนึ่งวิธีเท่านั้นค่ะ ที่จะตัดวงจรความทุกข์ออกจากชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ และวิธีนี้คุณเท่านั้นค่ะ จะต้องตัดสินใจหยุดนะคะตัวเองอยู่ในสนามพลังชีวิตที่เป็นพลังลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่คือเรื่องจริงนะคะโลกเราที่เรามาเรียนรู้ในการใช้ชีวิตเนี่ยมีเป็นสองฟากที่เรียกว่าทวิภาวะนะคะซึ่งนะคะมันมีด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเราเลือกด้านนี้นะคะเราก็จะมีแนวทางวิถีชีวิตในรูปแบบของด้านที่เราเลือกนะคะแต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเราเลือกนะคะอีกด้านหนึ่ง วิถีชีวิตอีกด้านนี้ก็ดำเนินไป นี่คือสมมุติด้านบวกและด้านลบค่ะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เราไม่ไปข้องแวะพลังลบ ซึ่งมีนิยามในการใช้ชีวิตไปสู่การประสบทุกข์ คุณตัดจากวงจรนี้มาสู่พลังบวก คุณก็หมดทุกข์ทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ